ส้มตำไม่ได้ทำเองนะคะ เจ้าประจำเจ้านี้เขาอร่อย หนังไก่ก็จะกรอบมาก กินง่ายอยู่ง่าย จะตายบ้านๆนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวจะยาวเกินไป ข้าวเหนียวหนึ่งถุงน่าจะใช้เวลาสักประมาณห้านาทีถึงจะกินหมด มีต้มยำด้วยนะคะต้มยำทะเลรวม ส้มตำไม่ได้ทำเองนะคะ เจ้าประจำเจ้านี้เขาอร่อย แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วยนะคะ
สีเขียว คุณฟ้าขยับที่คุณฟ้าขยับที่มันว่าอย่างนี้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้ก็มีเป็นคลิปบ้านๆคลิปกินคลิป ต้นไม้ดอกไม้ทั่วๆไปนะคะ ก็หา แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วยนะคะ งานส่งกันก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย ไปจัดการข้าวเหนียวให้หมดก่อนนะคะ งานส่งกันก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบาย ไปจัดการข้าวเหนียวให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วยนะคะ ส้มตำไม่ได้ทำเองนะคะ เจ้าประจำเจ้านี้เขาอร่อย ข้าวเหนียวค่ะจิ้มน้ำ จิ้มน้ำส้มตำ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วยนะคะ มีต้มยำด้วยนะคะต้มยำทะเลรวม อาหารมื้อเย็นนะคะเพื่อนๆวันนี้เป็นส้มตำนะคะ ส้มตำ อาหารมื้อเย็นนะคะเพื่อนๆวันนี้เป็นส้มตำนะคะ ส้มตำ หนังไก่ก็จะกรอบมาก
สีเขียว มันจะขยับมันจะขยับยังไงว่าอย่างนี้ สีเขียว มันจะขยับมันจะขยับยังไงว่าอย่างนี้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้ก็มีเป็นคลิปบ้านๆคลิปกินคลิป ต้นไม้ดอกไม้ทั่วๆไปนะคะ ก็หา ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้ก็มีเป็นคลิปบ้านๆคลิปกินคลิป ต้นไม้ดอกไม้ทั่วๆไปนะคะ ก็หา ข้าวเหนียวค่ะจิ้มน้ำ จิ้มน้ำส้มตำ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวจะยาวเกินไป ข้าวเหนียวหนึ่งถุงน่าจะใช้เวลาสักประมาณห้านาทีถึงจะกินหมด งานส่งกันก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย ไปจัดการข้าวเหนียวให้หมดก่อนนะคะ หนังไก่ก็จะกรอบมาก แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วยนะคะ
สีเขียว คุณช้าขยับที่คุณช้าขยับที่แมวว่าอย่างนี้เลย
หนังไก่ก็จะกรอบมาก ส้มตำข้าวเหนียว แล้วก็มีหนังไก่กรอบ